ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ ครับวันนี้ผมก็ได้เดินทางมากับน้องกิตด้วยนะครับ
สวัสดีครับจากช่องกิจเคทีนะครับ
ครับวันนี้เราทั้งสองคนก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันที่เราจะมาติดตามพฤติกรรมของคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ มีนิสัยที่ไม่ดีนะครับชอบแอบวางยาให้กับเด็กนะครับก็ ผมกับน้องกิตก็จะมาติดตามดูนะครับว่าการ แหล่งผลิตของมันที่ว่ามันผลิตกันอยู่ตรงไหนกันนะครับซึ่งถ้าเราเจอนะเราจะ ทำลายทิ้งเลยนะครับก็ ให้พี่ๆเป็นกำลังใจพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ให้ผมทั้งสองคนด้วยนะครับครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้ ผมกับน้องกิตก็ มาติดตามดู ของคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่ง แอบผลิตยา แล้วก็ ไปผสม ให้กับเด็กกินนะครับ ก็ได้ข่าวว่า แหล่ง ที่มัน มาทำยานี่อยู่บริเวณป่าแห่งนี้นะครับ น้องกิตก็มา เดินดูนะครับว่า แหล่งที่มาของยาตัวนี้อยู่มาจากตรงตรงไหนกันแน่นะครับ มีพยายามเดินให้เบาที่สุดเลยนะครับ
ดูที่นี่นะครับ เราก็เลยต้องเดินหาดูไปก่อนนะครับ ที่มันมาอยู่แถวๆไหน
นี่ผมก็น้องกิ๊กก็พยายามเดินดูกันก่อนนะครับ ก็ยังไม่รู้เลยว่า ต้นตอที่แหล่งผลิตที่มันผลิตนะมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ ถ้าพวกผมเจอนะพวกผมจะก็จะเข้าไปทำลายล้างเลยนะครับเพราะว่า ไอ้ยาตัวเนี้ยมันไปทำลาย เด็กด้วยนะครับ ส่วนน้องกิตนี่ได้ ข่าวมานะ ว่าต้นตอของปลายเหตุที่มันเกิดขึ้นกับ เด็ก ก็รอบที่แล้วที่น้องกิตเข้าไปช่วยเหลือมาได้นะครับ
ผมคิดว่าเราว่าไปยังไม่เราจะมากันที่นี่ แต่เราจะทำให้เรา เรานั่งพักตรงนี้กันก่อน
ได้ได้ได้ เดี๋ยวครับ นี่ผมก็
เผื่อมันยังไม่มาตอนเวลานี้เราต้องรอส้มดูมันก่อน
มาก็ ตอนนี้ผมกับน้องกิตก็ เดินตาม ดูมาพักหนึ่งแล้วแต่ก็ยังไม่เจอ เราอาจจะต้อง ใช้เวลาในการรอด้วยหรือเปล่าเพราะว่า เรามาอาจจะไม่ตรงเวลาที่มัน กำลังที่มันเดินอยู่นะ เดี๋ยวเราจะนั่งพักกันตรงนี้สัก แป๊บนึงนะครับ
ก็เมื่อกี้เนี่ยเหมือนว่า
ครับหลังจากที่เราสองสองคน
ว่าได้ เหมือน
ได้นั่งพัก
มันอยู่แค่ฝั่งนี้
มันเสร็จนะเราก็จะเดิน
เหมือน กำลังจะไปเรียกดู
ต่อนะแต่เพื่อที่เรา
ไม่รู้ว่า ผมว่ามันต้องช่วงเราให้ดู
นี้ เรายังไม่เจอ
ไปที่ฝั่งนี้ น้องแฝดอันนี้ใคร
นะ
ให้เราเมื่อกี้ที่ตะโกน เหมือนมีเสียงที่เมื่อกี้มีเสียงตะโกนเรียกคนอะ
อ๋อเออ
คนนี้ป่ะ
ใครว่ามันทำตัวมีพิรุธด้วยนั่นน่ะ
เฮ้ย ใครวะนั่นน่ะ
ที่ได้ยินเสียงตะโกนเมื่อกี้นะมาจากตรงนี้แหละ
เมื่อกี้ใช้เสียงเปล่า ตะโกนเมื่อกี้
เออ เออ
ฮะ
เออ
ตะโกนเรียกใคร
ไม่ต้องยุ่งเว้ย
พูดดีๆดิ
ไม่ต้องยุ่งเว้ย เดี๋ยว
มึงตะโกนเรียกใคร
ไม่ต้องยุ่งอย่าเรียกใครเรื่องกู
ตอนนี้ผมกับน้องกิตก็ เดินมาเจอกับไอ้คนนี้นะซึ่งมันทำตัวมีพิรุธและทำแปลกๆนะตั้งแต่ผมได้ยินเสียงแต่ตรงตรงนู้นนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงตะโกนมันเรียกกันอยู่นะ ตอนนี้ผมมากำลังมาสอบถามมันดูนะว่ามันใช่ของเสียงมันหรือเปล่า
อืมมึงเป็นไรเนี่ยมึงอยู่นิ่งๆดิ มึงเป็นไร
เวลา อะไรก็ได้เสือก
ดูมันลุกลี้ลุกลนจัดเลยตอนเนี้ย
อืมอย่าไปอย่าไปเข้าเข้าใกล้มันนะน้องกิตออกมาอยู่ห่างกันแต่ดูท่าทางมันลุกลี้ลุกลนอ่ะ ท่าทางมันมีพิรุธนะ
มึงเจอคนเดินมาแถวนี้บ้างวะ
ไม่เจอเว้ย ไป
มึงมาจากไหนอ่ะ
กูมาจากไหนเรื่องกูมึงไป
ไม่ใช่มึงอะมาจากไหน ตอบมา
มาจากเมืองลับแลเว้ย
ใช่เปล่าทำไมดูตัวมึงนี่ยังก็ ไม่ใช่นะ
มันบอกว่ามันมา
อาการของมึงมันยังไงไม่รู้อะ
ทำไมมึงชอบยุ่งกูด้วยวะ เผือกกูให้
เออ อาการเหมือนคนเล่นยาเลยนะเหมือนคนเล่นของนะ
ใช่เหมือนเลยนะ
เออ ที่ มันเป็นกลุ่มมันเป็นกลุ่มเดียวกับที่เราที่เราติดตามกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไป ไปเลย
มีกี่คน
กูไม่บอกเว้ย
ออกมาจะไปเย่
เมื่อกี้มึงตะโกนเรียกเพื่อนมึงใช่ป่ะ
เออแล้วทำไม บอยไป
น้องเกดออกมา น้องเกดน้องเกดออกมา
ไป ไป
รู้สึกมันคุ้มคลั่งด้วยนะมันรู้สึกมันจะคุ้มคลั่งด้วยออกมาออกมา
ไป ไป
ว่าเราไปกันดีกว่า
ใช่ใช่ออกมาออกมาถอยออกมาก่อน
อย่ามายุ่งกับกู
รู้สึกว่ามันจะคุ้มคลั่งเลยนะ
มันไม่เยอะ เอาเป็นว่าเราซุ่มดูมันกว่านะ
ใช่เผื่อเราจะจะเราเผื่อว่าเราจะเจอมากกว่านี้นะ
เขาถามไปก็ไม่มีประโยชน์มันไม่ตอบอะไรเรา
มีประโยชน์ ใช่ มันส่งเสียงเอะอะโวยวายอย่างเดียวนะมัน
เออ
พยายามที่จะไม่ตอบเรา
เดี๋ยวเราไปซุ่มดูตรงไหนดีนะ
เหมือนมันละขับไล่เรา
เราไม่เห็นหน้ามันเลย
เดี๋ยวเราจะต้องหาที่ซุ่ม ตรงนี้ก่อน เผื่อแล้วว่าเราจะ เจอมากกว่านี้
เดี๋ยวเราอ้อมไปฝั่งนู้นแบบเพราะว่ามันชอบไปหลบอยู่ฝั่งนู้น
ได้ได้เดี๋ยวเราจะอ้อมไปฝั่งนู้นก็ได้ เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปฝั่งนู้น
จะเข้ามาหากูมึง
ไม่ไปหรอก
มันจะไปแล้วไม่ต้องมาแล้วมึง
ไป
มึงไปแล้วมึงไม่ต้องมา เสียเสียงดัง
เฮ้ย
ต้องดูมันก็จะแบบ
เดี๋ยวเราจะ
เลือดไปเลย
เดี๋ยวเราจะหาทางซุ่ม
ก็จะอยู่
ดูมันนะ
ที่
คิดว่ามันต้องต้องมีมากกว่านี้นะ ลักษณะเหมือนคนคลุ้มคลั่งติดยานะ น่าจะเป็นคนกลุ่มเดียวกับที่เราติดตามหากันอยู่ คนที่มันผลิตยาสมุนไพร แอบให้กับ เด็กกินหรือ คนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยนะ มันชอบไปวางยาใส่เขา แต่เราเดี๋ยวเราซุ่มอยู่แถวนี้ก็ได้นะเนี่ย
เราอยู่แถวนี้ เดี๋ยวให้คน ตอนนี้เราเฝ้าอยู่มันไปเป็น หลายนาทีนะไม่เห็นวี่แววว่า จะมีเพื่อนมันเลย
เฮ้ยเหมือนว่าเราได้ยินเสียงใครเดินมา ใช่ไหม
ใช่ไหม เหมือนมีเสียงคนเดิน
นะ เหมือนมีเสียงตะโกนเรียกกันด้วยนะ
เพื่อนมันปะ
รอดูรอดู
เพราะว่ามันก็ไม่มีเสียง
อยู่นี่อยู่นี่
เห็นมันเดินมาไวๆทางนู้นนะ โผล่มาแล้วนะ เฮ้ยมันเป็น
แต่มันไม่ได้นะ
มันเป็นพวกเดียวกัน
เนี่ย
นี่มันเป็นพวกเดียวกันนั่น
เราจะผลิตยาเพิ่มกว่านี้ ทำยาเพิ่ม ต้องการยาเว้ย
เฮ้ยอีกคนนึงมันเดินลงไปไหนวะนั่นนะ
ไม่ต้องใส่เยอะ
อ๋อมันลงไปตักน้ำนะ
ไม่มีเลย เอาไว้นี่
นี่ก็คือที่แหล่งที่ไปที่มาของการผลิตยาสมุนไพรนะครับ ที่มันเอาผสมใส่น้ำแล้วก็ให้เด็กกินนะนะ
เอาเลย
อีกคนหนึ่งนะที่ตักน้ำเมื่อกี้เนี่ย เริ่มต่ำแล้วนะ
ใช่ใช่คือตอนนี้มันเริ่ม มันเริ่มบดยาแล้วนะ ทั้งคู่กำลังนั่ง
หามันแรกๆไปเลย
ใช่เหรอ
ได้ป่ะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
คนก็รู้สึกว่าน้ำจะเมายาเหมือนกันเดินมันก็จะตรงเท่าไหร่
พวกนี้น่าจะเป็นแหล่งผลิตยาใหญ่แน่
รอบที่แล้วมันแอบเอาผสมน้ำให้เด็กกินใช่ไหม
ใช่เด็กคนนั้นก็เกือบไม่รอดดีนะที่กลับเมืองทัน
นี่ครับ สองคนนี้นะอีกคนมาจากเมืองลับแลนะ มันบอกว่ามันมาจากเมืองลับแล แอบเอาสมุนไพรผสมน้ำนะตำบดขยี้
แล้วไม่รู้ มีคนไหม
นี่เว้ย เมื่อกี้กูเห็นคนมาแต่กู ไล่มันไปแล้ว
ยืนได้แล้วตอนนี้
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เออ เออนี้ทำเลย ทำไม่มีบอลเรื่องจะมาไหม นี้ทำเลยครับ
โอ้ยมันทำได้ดูเลย ตอนนี้ผมกับน้องกิ๊กก็พยายามเฝ้าดูพฤติกรรมของมันนะ
ทำเลย
เราจะรอดูให้มันแน่ชัดเลยว่าสองสองคนเนี่ย ซุ่มแอบผลิตยานะ คือเป็นยาสมุนไพรที่มีสารพิษนะ
รอดูวิธีผลิตพวกมันก่อนนะค่อยทำลายทิ้งนะ
ใช่
น่าจะได้ละ
เพราะว่าถ้าไปทำลายเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้วิธีการของพวกมันอีก
เอาละ กินกันเลย
เหมือนว่ามันจะใส่เข้าไปในไม้ไผ่
มันบดยานะมันใช้วิธีในการใส่ในกระบอกไม้ไผ่แล้วก็ตำ ตำให้ละเอียดเนี่ย แล้วก็มันจะไปกรองเอาน้ำมัน กรองเอาน้ำแอะ
เป็นจริงใช่ไหม
เริ่มไม่สีละยาค่ะ ดูดิ
สี่อะไรเนี่ย
สีแดงดิ
ได้ยินไหมมันบอกว่า
ได้ปะ
ไว้
น้ำของยาเป็นสีแดง
เออ
ไม่ว่า
อร่อยดีมันเป็นยานะเว้ยหายได้เยอะแน่นอน
เลิกกินแล้ว เอากินก็เลย
มันกินไปด้วยนั่นน่ะ
มันบ้าหรือเปล่ากินได้ไหม
มันกินเข้าไปด้วยนั่นน่ะ มันมีอาการมึนเมาแล้วนั่นน่ะพอมันได้กินยานะ
หรือว่าจะเป็นยาคนละตัวกับที่เด็กกิน
หมดแล้ว
น่าจะ ไม่รู้มันสูตรยามันตัวไหนกันแน่ไง
เพราะว่าถ้าเป็นยาที่มันให้เด็กกินเนี่ย
อะไรก่อน
จะไม่มีอาการแบบนี้นะ
ปะ
อ๋อ
น่าจะคนละตัวกัน
นี่สองคนเนี่ยเวลามันกินแล้วมีอาการมึนเมานะ
อืม
เห็นมันเดินเดินเอียงซ้ายเอียงขวาไปทางนู้นแล้ว ไปทางนู้นแล้ว ทางไหนกันไม่รู้เลยนะ
มันเดินไปนู่นแล้วด้วย เดี๋ยวไปดูตรงที่พ่วนนั่งตรงนั้นป่ะ เดี๋ยวค่อยตามพ่วนไปทำลายยาทิ้ง
เฮ้ยมันเมายามันเสียงดังต้องคิดอย่าเพิ่งเข้าไป อีกมันเอะอะอยู่นู่นนะ
อันนี้น้าแฟนรอนี่ก่อนเดี๋ยวผมไปดูตรงที่พ่วน
ได้ได้ได้
ตรงที่พ่วนนั่งตรงเตียงว่าอะไรยังอยู่
ลองไป ลองไปดู ระวังตัวด้วยนะ เจออะไรเปล่า เฮ้ยทำไมน้องกิดเป็นไร น้องกิดน้องกิดวิ่งกลับมานะเป็นไรน้องน้อง
ตอนนี้
เป็นไร
ตรงที่พักวันไม่มีอะไรนะแต่ว่าเหมือนเพื่อนจะลงไปตรงช่วงน้ำ
เออ ลงไปข้างน้ำแล้ว
ใช่เพื่อนลงไปทำอะไรไม่รู้
ไปไปลองไปติดตามมันดูดิ
เมื่อกี้เห็นมันลง
อยู่ตรงเลย
มันลงไปตรงน้ำแล้ว
มาทำอะไรตรงนี้ มันเมายาแล้วมันร้อนหรือเปล่า มัน มันเมายาหรือเปล่า ทั้งคู่มันเดินเลาะห้วยไปทางนู้นแล้ว มันหาเก็บไปแล้วของมันนะ
มียาได้
เก็บยามันไว้หน่อยนะ เนี่ยในมือเนี่ยยาเนี่ยจะหายไปนะ มันน่าจะซ่อนไว้แน่ๆเลย
โอเคยามันน่าจะ อืม
ใช่ไหมในมือไม่มีนะ
อืม ไม่มีแล้วไม่มีแล้วมันน่าจะแอบไว้ข้างบนนี่แหละยามันนะ
ไม่ใส่
มันไม่ใช่รองเท้าเนี่ย
นี่มันจะใส่ผมอยู่เลย
มันทะเลาะตรงไหนกันวะ
รองเท้าตรงนี้
อันนี้ที่ผมสั่ง รู้สึกว่ามันเสพยาเข้าไปเหมือนอาการมันแบบมันบีบนะ
อืม
มันอยู่นิ่งไม่ได้อะ
เผลอมาเจอยาที่มันวางแอบซ่อนไว้นะ
ไหนตรงไหนอยู่มันอยู่ตรงไหน
ในร่องเนี่ย
โอ้ นี่นะครับ ตัวยาของมันที่มันผลิตแอบผลิตเมื่อกี้นะแล้วก็มันก็แอบมาซ่อนไว้ตรงนี้นะ
ใช่ เหมือนว่าจะเป็นคนละตัวกันกับที่ให้เด็กกินแน่ๆเลยเพราะว่าถ้าเป็นที่ให้เด็กกินเนี่ย มันจะ ไม่ใช่แบบนี้แล้วก็อาการ
อืม
หลังอันนี้เสร็จไม่เป็นแบบนี้
อืม แต่ตัวนี้เห็นรู้สึกว่ามันกินแล้วมันไม่อยู่นิ่งนะมันจะ
ใช่
เดินไปเดินมาเหมือนมันดีดอะไรสักอย่างอะ
คล้ายๆกับสมุนไพรยาเสพติดอะนะ
ใช่
งั้นเลย
พอเราได้สูดได้ดมแล้วก็มันก็จะติดนะพวกเนี้ยนะ
แต่ผมเนี่ยจะ ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงข้างใน อาจจะเป็นสมุนไพรเหมือนกับแถวบ้านเราก็ได้
อืม
แต่ ถ้าเอามาจากในเมืองแล้วเนี่ยผมว่ามันน่าจะไม่ใช่นะเพราะว่าถ้าแถวบ้านเนี่ยไอ้โจรป่ามันน่าจะหามาเองได้แหละ เหมือนแดงๆนะ
น้องกิจอย่าไปสูดดมมันนะลองเป็นยังไง
มันแดงๆแล้วก็แบบขนาดอยู่ไกลขนาดนี้มัน
แดงๆนะ ใช่นั่น
ยังมีกลิ่น
กลิ่นมันแรงมาถึงนี่เลยอ่ะ
กลิ่นมันแสบๆเหมือนกับยาบางอย่างอ่ะ
น้องกิจเราแอบไปแอบวางไว้ตรงที่เขาเนี่ยเผื่อมันกลับมาอีกนะ
ใช่ เมื่อกี้เนี่ยมันเหมือนว่ามันเดินไปล้อน้ำแถวๆริมน้ำอยู่ ยาเนี่ยเดี๋ยวเรา ทิ้งเลยดีกว่านะเพราะว่า
ใช่
เก็บไว้ก็ เดี๋ยวมันก็กลับมาสูบอีกแน่นอนเลย กินแรงจัดเลยตอนนี้ มีคนเดินนะ
ไปออกมาครับได้ยินเสียงมีคนเดินผ่านมากลับมาอีกนะ
ไม่มีคนเดินนะ
ได้ยินเสียงคนเดินมาจากฝั่งนู้น สู้ไม่ดีเฮ้ยมันย้อนกลับมาอีกรอบมั้ง
อยู่ไหน
สองคนมันย้อนกลับมาอีกแล้ว
คนก็ มีคนแล้วเนี่ย มีคนแล้ว
ลงดู
น้องกิดแอบซุ่มอยู่นะ น้องกิดระวังตัวเลยนะ
ใช้กินเลย
เยื่อมันมันแน่นแน่น
ได้เลย
มันหนีแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมันเอายาไปแล้วเหรอ
เอาไปไหม เอาไปด้วยเปล่า
เมื่อกี้ยาโอ้
นี่ไง มันไม่ทันได้เอาไปนี่ เลย ไปมีอยู่นู้นเลยตกใจไปนี่ ตัวยาพี่หล่นตรงเนี้ย
โดนยามันใช่ไหม เมื่อกี้มันแบบว่ามันมีอาการ
นี่นี่มันมันพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องไงเมื่อกี้เนี่ย เหมือนพวกยากล่อมประสาทอะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยหาไม่เจอแล้ว เดี๋ยวเราค่อยออกตามหามันอีกรอบนึงนะ
ใช่ใช่
เออ
ไปเริ่มตกใจมันเมื่อกี้เนี่ย น้องกิจจะเอาไม้ทุบหัวมันนะ
โอเคงั้นเรา พักก่อนแค่นี้ก่อนดีกว่า มันคงไม่กล้ากลับมาตรงนี้หรอกเพราะว่ามันเจอเมื่อกี้พวกเราแล้ว
ใช่
ยังไงก็ โอเคครับ เดี๋ยวเราลาไปที่เท่านี้ก่อนนะ ยังไงฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามให้ผมทั้งสองคนด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับ เดี๋ยว นี่ไม่ได้ถ่ายแล้วนะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเราทั้งสองคนนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าค่อยมาติดตามกันใหม่นะครับพี่ๆ พี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ